สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับผม วันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 2566 แล้วนะครับ วันนี้ ดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะมืดครึ้ม คืนนี้คงจะมีฝนตก ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่แถวหนองแขมนี่แหละ ก็นะ ก่อนอื่นนี่ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคงวิริยกิจนะครับ ของเพื่อนสมาชิก FC ที่นครสวรรค์นะครับ คือทราบข่าวล่าสุดเลยเมื่อตอน 5 โมง ได้โทรคุยกับพี่โชคชัยคงวิริยกิจนะครับ แล้วก็ได้ทราบข่าวถึง ความสูญเสีย ซึ่ง เมื่อเช้าวันนี้นะครับ ภรรยาของพี่เขาได้เสียชีวิตลง คือผมเข้าใจถึงความสูญเสียแล้วก็ความเสียใจที่เกิดขึ้น ก็เมื่อเดือนที่แล้ว ผมก็ได้สูญเสียคุณแม่ไป ก็นะครับ ขอเป็นกำลังใจที่ ช่วยให้ฟันฝ่ากับความโศกเศร้าเสียใจใน โอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายนะทั้งที่คุณพี่โชคชัยแล้วก็ครอบครัวและภรรยาที่ได้สั่งสมเอาไว้เนี่ย ช่วยให้ดวงวิญญาณของภรรยาพี่ ไปสู่สุคตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ เราได้มาพูดถึงเรื่องของ ทำไมผมถึง มาเป็นขอทานเที่ยวขอรับเงินบริจาคนะครับ เพราะมีสมาชิกนะครับที่ ไม่ได้อะไรกดติดตามช่องนะได้คอมเมนต์ว่า คือเขาใช้นามแฝงนะแต่พอผมสืบค้นเข้าไปว่า ชื่อสัตตนนท์นะครับ สัตตนนท์เนี่ยพอไปค้นดูกลับกลายเป็นชื่อนี้ มีความน่าสงสัยนะครับ มาคอมเมนต์บอกว่าผมเนี่ย ทำคลิปออกมา ไปเที่ยวว่าคนนู้นมั่ว พระคนนู้นไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้บ้างนะหลอกลวง เอาตัวเองเนี่ยนะ ดีเข้าตัว แต่ ทำไมถึงต้องมานั่งขอทานหาเงินบริจาค คือว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นการทำสงครามนะครับ เป็นสงครามที่ ฝ่าย นักต้มตุ๋นนะครับได้ใช้กฎหมาย ในการฟ้องเพื่อปิดปาก เพื่อ ปกป้องตัวเองนะครับ แล้วก็การใช้กฎหมายนี้เนี่ยนะถ้าเราเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย ไม่มีเงินที่จะสู้สงครามเนี่ยมันก็จะจบภายใน ระยะเวลาไม่นานโดยที่เราเนี่ยจะต้อง ขอโทษ แล้วก็ต้อง ชดใช้ค่าเสียหายให้กับกลุ่มนักต้มตุ๋น คือ มันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆพอทำสงครามแล้วมันต้องใช้เงินเพื่อใช้ในการ จ้างนักรบที่ว่านี่ก็คือทนายความ ถ้าไม่มีทนายความที่มีความรู้นะครับแล้วก็มีความเข้าใจกับเรื่องพระเครื่องเนี่ย ยากที่จะนำความจริงให้ศาลได้รับรู้แล้วก็นำสืบพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้ที่มันมีอยู่ให้ปรากฏ การที่จะพิสูจน์ว่า พระที่เขานำมา เสนอขายหรือนำมาแสดงเพื่อ รับบริจาคหรือว่าเพื่อทำบุญกับเพื่อนๆเนี่ย โดยที่เขาอ้างว่าเป็นพระของสมเด็จพระจารย์โต หรือแม้กระทั่ง ล่าสุดเนี่ยที่มีคนคนหนึ่งนะครับเอาพระเข้าไปโพสต์ในกลุ่มของ สมาชิก เพจพระเครื่องสันขวานของอาจารย์โอ๊ต ก็นะบอกว่าพระของเขาเนี่ยผ่านการตรวจมาแล้วเป็นเหรียญ มีความเก่าแน่นอนนะครับเครื่องตรวจเนี่ย ชี้ชัดออกมาว่าเป็นพระแท้เก่าถึงอายุแน่นอน แล้วก็ เกิดกรณีพิพาทขึ้นมาอีกและมีการ ดำเนินการที่จะฟ้องร้องอาจารย์โอ๊ต นะครับที่ไปหมิ่นประมาทเขา นะทำให้เขาได้รับความเสียหายทำให้ คนอื่นเนี่ยที่ไม่รู้ความจริงเนี่ย คิดว่าเขา เอาพระเก๊มา ประมาณนั้นแหละนะครับก็นี่แหละเราก็เลย ความรู้ความเข้าใจของผู้คนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา พระเครื่องศึกษาของเก่าเนี่ย มันยังเป็นศูนย์อยู่ เมื่อมันเป็นศูนย์เนี่ยเราก็ ไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือหรือว่าขอวิชาการความรู้จากเซียนพระได้เลย เพราะว่าแม้กระทั่งบรรดาสมาคมพระเครื่องเนี่ยครับก็ยังมีปัญหาเรื่องของพระหลวงปู่ทวด ที่บอกว่าเป็นพระแท้สากลนะครับท้ายที่สุดพระแท้สากลที่เคย ผ่านการประกวดของสมาคมพระเครื่องหรือแม้กระทั่งออกใบรับรองของสมาคมพระ ในอดีต วันนี้เนี่ยเมื่อนำไป ส่งประกวด กับถูกกรรมการบอกว่าเป็นพระไม่แท้ แล้วทีนี้ไอ้คำพูดที่บอกว่า ให้เล่นแท้สากลเล่นสากลเนี่ย มัน ไม่มีคำตอบนะครับ ใช่ไหม แต่สิ่งที่ ทุกคนเนี่ย ควรที่จะหาความรู้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองก็คือว่า พระแท้ที่เป็นพระเก่า พระโบราณนะฮะพระเก่าเนี่ยก็คือว่าพระที่สร้างก่อนปี 2500 นะครับนะกระบวนการผลิต โลหะต่างๆหรือแม้กระทั่งพระสมเด็จ ที่เป็นปัญหาในปัจจุบันเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วในส่วนที่ เราคิดว่าของเราแท้ แต่สมาคมไม่ยอมรับ ก็เลยต้องหนีไปเข้ากับกลุ่มที่เรียกว่าอนุรักษ์ พอไปสายอนุรักษ์เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะว่าสายอนุรักษ์เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วก็จะเป็นอีกกลุ่มขุมพลังหนึ่ง ที่เป็นตัวแทนของบรรดา พระโรงงาน ถามว่า ความจริงแล้วมันคืออะไรกัน ความจริงแล้ว พระแท้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอนุรักษ์หรือว่ากลุ่มสากลอะไรเนี่ย ก็คือพระองค์เดียวนั่นแหละนะครับถ้าพระองค์เดียวนั้นน่ะไม่สามารถยืนยันความเป็นพระแท้ของตัวพระเองแต่เราก็ยังต้องไปพึ่งตัวกลางไปพึ่งกรรมการไปพึ่งสมาคมไปพึ่งใบเซอร์หรือแม้กระทั่งไปพึ่งกลุ่มพึ่งเพจชมรมต่างๆเนี่ย และ เรามีข้อสรุปอะไร ท้ายที่สุดเนี่ยนำพระไปตรวจ เพื่อได้รับใบรับรองว่าเป็นพระแท้แต่ในใบรับรองพระแท้ทุกใบเนี่ย ล้วนจะเป็นใบที่มีปัญหา และท้ายที่สุดเนี่ย พระไม่ได้ยืนยันความเป็นพระแท้ของเขาไม่ได้ยืนยันว่าความเป็นพระเก่าโบราณอันทรงคุณค่า คือมูลค่าของพระเนี่ยมันอยู่กับอะไร มันอยู่กับ ค่าความนิยมใช่ไหม และปริมาณที่มีอยู่ ถ้าพระมีน้อย ใช่ไหมความนิยมของคนที่เขาอยากได้หรือเล่นหาเนี่ย ที่เขาดูเป็นเนี่ย เขาก็จะให้มูลค่าให้ราคา สามารถ จะซื้อขายกันได้ แล้วก็มี โคตรเซียนท่านหนึ่งที่บอกว่า อะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายถ้ามันซื้อขายได้เป็นจบ คำตอบสุดท้ายของเขาก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นพระแท้หรือพระเก๊เนี่ยถ้ามันซื้อขายได้คือจบ อันนี้เนี่ย มันเป็นตรรกะที่ทะแม่งทะแม่งนะครับ แล้วท้ายที่สุดมันนำไปสู่อะไรนำไปสู่การหมิ่นประมาท นำไปสู่ความ อะไรสงคราม ความขัดแย้ง เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าพระ แท้เราเชื่อนะโดยที่ไม่สามารถจะนำพิสูจน์ไม่สามารถจะตรวจสอบ แล้วตัวเราเองไม่มีความรู้เนี่ย คุณคิดว่า ความขัดแย้งเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงมากแค่ไหน จนสุดท้ายเนี่ยผู้คนทั้งหลายนี่ก็พากันเอือมละอาเอือมละอาเบื่อหน่าย ใช่ไหม คือเล่นหาพระด้วยความสุขด้วยความสนุกแล้วก็เอาไว้อวดเอาไว้โชว์ แต่สุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็น ไปให้คนนู้นดูคนนู้นเขาบอกว่าเก๊ไปให้คนนั้นดูคนนั้นก็บอกว่าเก๊อ่ะแต่ทีนี้ เราไปซื้อมาจากคนขายคนขายเขาบอกว่าแท้ล่ะ ใช่ไหม ถ้าเราเอาไปคืนเนี่ยมันก็จะต้องอะไรมันก็ต้องมีการดีแคลร์แล้วก็ หัก ใช่ไหมหักในส่วนของค่าดำเนินการ ค่าเสียเวลาอะไรกันไป ก็สุดท้ายเป็น เราซื้อความ วุ่นวายยุ่งยากใช่ไหมคือซื้อพระมาแล้วเราก็ยังมานั่งปวดหัวมานั่งสงสัย แต่ ทำไมเราไม่เรียนรู้ล่ะ เมื่อเราเรียนรู้แล้วเราดูเป็นแล้ว เราก็ มั่นใจ คือ ถ้าคุณไม่มั่นใจเนี่ยคุณที่เอาพระคุณไปแห่ไปถามคนนู้นคนนี้สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะถึงจะเป็นพระแท้นะ คุณก็จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันไม่แท้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีความรู้คุณสามารถจะดูเป็นเนี่ยอย่างล่าสุดที่มีปัญหาเรื่องเหรียญไอ เหรียญทำย้อนยุคขึ้นมาเนี่ย แล้วไปบอกว่าเป็นเหรียญหายากเหรียญที่ มัน คือเราดูกระบวนการผลิตนะ เราดูโลหะ ใช่ไหม มัน อันนี้ผมคงจะวิพากษ์วิจารณ์อย่าง เต็มปากไม่ได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะไปกลายเป็นคู่กรณีอีกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้ปัญหาของผมเนี่ยมันก็ยังคาราคาซังอยู่ใช่ไหมคือมันจะต้องมีการขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่งในเดือน กรกฎาคมนี่แหละนะคะเดือนหน้าที่จะถึงอีกไม่กี่วันเนี่ย ก็จะต้องมีการนำพิสูจน์ถึง สิ่งที่เขา ฟ้องว่าผมเนี่ยนะไปหมิ่นประมาทเขายังไงเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จยังไงใช่ไหมนี่แหละ คือ มันกลายเป็นสงครามไงในเมื่อท่านมีพระแต่ท่านสงสัยดูไม่เป็นท่านเที่ยวไปถามคนนู้นคนนี้เอามาถามผมถ้าผมบอกว่ามันมีสิทธิ์แท้นะครับมันมีสิทธิ์แท้แต่ผมไม่ได้เห็นของจริงไง นะ ปัญหาหนึ่งที่เราประสบพบเจอกันก็คือว่า คนทั่วไปเนี่ยที่มีพระเนี่ยอยากจะรู้ว่าของตัวเองแท้หรือเปล่า ก็เอาไปให้เซียนดูเอาไปให้คนนู้นคนนี้ดูโดยที่ตัวเองเนี่ย ผลักภาระไง ตัวเองไม่ได้สนใจที่จะศึกษาเรียนรู้เหมือนที่เมื่อวานผมเล่าให้ฟังว่าผมเอาพระเนี่ยไปขึ้นห้างพันทิพย์เมื่อ20 ปีก่อนนะแล้ว ตอนแรกเนี่ย เซียนนะ เขาก็อยากจะได้แต่ผมไม่ได้อยากจะขายแค่อยากจะรู้ว่าเป็นพระแท้หรือเปล่า พอเรา ไม่ขายเท่านั้นเอง พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปความกดดันของเขาเปลี่ยนไปนะครับกลุ่มคนที่มารวมตัวรอบเราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย คือเชื่อว่าสมาชิกหลายๆท่านที่เคยขึ้นห้างนะเอาพระขึ้นไปถามเนี่ย ก็ประสบพบเจอกับเรื่องอย่างนี้ แล้วทีนี้เนี่ยมันเลยทำให้ภาพพจน์ นะของเซียนพระเนี่ย มันดูน่ากลัวนะครับเป็นอันธพาล เป็นพวก ไม่ดีอ่ะใช่ไหม คือ แล้ววันนี้เนี่ย มันยุคของสื่อโซเชียลใช่ไหมเราใช้อินเทอร์เน็ตได้เราสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆที่มันเปลี่ยนไปอย่างล่าสุดเนี่ยพระหลุดจำนำมาโพสต์ถึงเรื่องของ หลวงพ่อเงิน ว่าหลวงพ่อเงินที่ มีเซียนคนหนึ่งบอกว่า ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินแท้ๆเนี่ยจะต้องไม่มีการแต่งหุ่นเทียนนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยหลวงพ่อเงินที่ มูลค่ากว่า20 ล้านเนี่ยกลับกลายเป็น เอ๊ะ มีการแต่งหุ่นเทียนกันยังไงขึ้นมา ใช่ไหมคือถ้าเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้หรือว่าติดตามข้อมูลพวกนี้ เราก็จะไม่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งพระสมเด็จวันนี้เนี่ยคุณลองไปดูหน้าพระของบรรดาเน็ตไอดอลต่างๆที่นำพระมาเสนอขายคุณนะองค์นี้เนี่ยผมเช่ามา15 ล้าน20 ล้านอย่างเงี้ย หน้าพระเปลี่ยนไปละ ไอ้ที่บอกว่าเนื้อถูกพิมพ์ใช่โอ้อย่างนี้ผิดพิมพ์เนี่ยเขาไม่พูดถึงละ ใช่ไหมเพราะ เพราะอะไร เพราะเขาต้องการที่จะขายอย่างเดียวเหมือนที่โคตรเซียนเขาบอกว่า ขอให้ขายได้เท่านั้นจบ ใช่ไหม สากลคืออะไรพระแท้ต้องขายได้ แต่วันนี้เนี่ยคุณรู้ไหมว่าไอ้พระเก๊พระปลอมพระโรงงานเนี่ยมันขายได้ ไม่ว่าคุณจะไปตามตลาดนัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นไอ้อะไรนะสายใต้เนี่ยใช่ไหม มันก็จะมีพระเก๊พระโรงงานปนกับพระแท้ แต่ประเด็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณเล่นแค่ชอบ คุณก็ซื้อมาถือว่าเป็นของเล่นเป็นกระสุนเอาไว้ไปยิงไปเปลี่ยนกันในหมู่เพื่อนฝูง500 1,000เนี่ยโอเคมันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเป็นอะไรที่มันมีมูลค่าสูงไปกว่านั้นล่ะ ใช่ไหมอย่างคุณ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมไปเช่าเศษพระสมเด็จ นะ ฐานพระสมเด็จน่ะ 80,000 ใช่ไหม เช่ามามีความสุข รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของบรรดานักสะสม แต่ผมก็ยังดูไม่เป็น เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะนำพิสูจน์ได้ถึงข้อเท็จจริงว่าเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ไอเศษพระสมเด็จเนี่ย พิมพ์มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นพิมพ์อะไรใช่ไหมแต่เราใช้ สัญญาณเป็นอะไรไม่รู้ขาดขาดเกินเกินสงสัยตอนนี้นี่ เนื่องจากว่าน่าจะมีฝนตกหนักแถวแถวนี้มันเลยทำให้สัญญาณขาดขาดหายไปนะครับ เพราะฉะนั้น พอเรามาสรุปนะเรามาสรุปว่าการซื้อขายพระเนี่ยมันเกิดจากความเชื่อ ไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อว่าคนขายเนี่ย เขา ดูเป็นเขาเก่ง ใช่ไหมแต่พอเราขอคำอธิบายว่าพระแท้ดูยังไง เขาก็จะบอกว่าดูนี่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 นะตำหนิตรงนี้ตรงนี้ต้องดูเม็ดดำเม็ดแดงตรงเนี้ยเนี่ย แต่ มันมีองค์เดียวที่เป็นแบบนั้น คือมันมีองค์เดียวอะที่เป็นแบบนั้นแต่พระสมเด็จเนี่ยมันมีหลายวาระนะจริงๆถ้าเรามาวิเคราะห์จริงๆแล้วหลังจากสมเด็จโตมรณภาพ 2415 เนี่ย วัดระฆังไม่มีการสร้างพระสมเด็จอีกเลย ท่านเชื่ออย่างนั้นเหรอ ใช่ไหม โอ้ท่านปอนลาดพร้าวตกหนักใช่ไหมครับคิดว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเนี้ยดูดิ เห็นไหม บรรยากาศท้องฟ้าตอนนี้เนี่ยโอ้โห ลมแรงมากนะ ลมแรงแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง พอเรา ฝากถึงไอ้ FC ติ่ง FC ของ เซียนกระเพาะปลาด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากให้ผม เข้าไปตำหนินะไอเซียนกระเพาะปลานั้นนะก็ คอมเมนต์ให้มันสุภาพใช่ไหมสิ่งที่ ในคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าผมเนี่ยอิจฉาตาร้อนมันเหลือเกิน คือจะบอกให้ฟังนะครับว่าการที่ ไอกระเพาะปลาพันล้านเนี่ยมันสามารถหาเงินได้ขนาดนั้นนะเพราะอะไรก็เพราะว่าเขามีการสร้างตัวตนไงสร้างตัวตนแล้วก็เขาก็ สร้างพระ ดังนั้นคุณจะเห็นว่า เซียนพระรุ่นเก่าๆเนี่ยที่ล้มหายตายจากแล้วก็ห่างหายไปจากวงการเนี่ย ไอคนที่มันดูพระไม่เป็นจริงๆเนี่ยมันก็จะหันมาสร้างพระใหม่ สร้างพระใหม่แล้วก็การให้ จองพระอะไรแล้วก็ปั่นกระแสพระอย่างล่าสุดเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีพระอยู่รุ่นหนึ่งนะฮะนะปั่นกระแสกันภายในเดือนเดียวนะราคาลงฮวบเลยใช่ไหม นี่แหละ แล้วคุณคิดดูนะ พระองค์หนึ่งเนี่ย ราคาองค์ละ100ถ้าสร้าง10,000 องค์ นะ องค์ละ100สร้าง10,000 องค์เขาจะได้เงินเท่าไหร่ ใช่ไหม แล้วเขาจะแบ่งให้วัดเท่าไหร่ ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยการสร้างพระทีละ10,000 องค์ของยุคนี้ของบรรดาพวกเน็ตไอดอลที่สร้างพระขึ้นมาบอกว่าโอ้โหใช้มวลสารนู่นนี่เนี่ย ใช่ไหมโอ้โหมันขลังมันศักดิ์สิทธิ์มาก พิธีกรรมของการสร้างพระของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะผมว่านะมันนะแล้วทีนี้ก็ เห็นไหมวิธีการหาเงินของเขาเนี่ยเขาใช้ชื่อเสียงของเขาไงแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสื่อวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสื่อโจร เยอะมาก ที่ทำการเป็นขบวนการ หลอกลวง แล้วก็อะไรอ่ะ ดึงแมงเม่ามันเหมือนกับล่าสุดเนี่ยอะไรนะเพื่อนเพื่อนเคยได้ยิน บริษัทสตาร์กไหม ใช่ไหมล่าสุดเนี่ย เราจะพบว่ามันมีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อ่ะใช่ไหมที่ชื่อสตาร์กเนี่ย มีปัญหาเรื่องของการ ฉ้อโกง เป็นจำนวนเงิน 3-5 หมื่นล้านบาท ซื้อขายหุ้น 3-5 หมื่นล้าน เห็นไหมเขาใช้อะไรเขาใช้ วิธีการต้มตุ๋น ก็คือการแต่งบัญชีแล้วก็หมุน คือ ผมก็ไม่ชำนาญนะในเรื่องของการซื้อขายหุ้นอะไรแต่ในอดีตเนี่ยผมเคยซื้อขาย Forex คือการซื้อเงินนะแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ เจ๊งนะครับมันก็เลย คือ เพื่อนๆ ผมไม่อยากจะตำหนิ เหยื่อของพวกนักต้มตุ๋นนะฮะว่าเป็นคนประเภทไหนแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่า นักต้มตุ๋นเนี่ย เขามีความตั้งใจนะครับที่จะ ล่อลวงหลอกลวงแล้วก็ ท่าน ตกเป็นเหยื่อของการล่อลวงหลอกลวงนั้น ใช่ไหม คือ ในวงการพระเนี่ยกฎหมายยังไม่ครอบคลุมเข้าไปถึงใช่ไหมไอโรงงานทำพระปลอมเนี่ยนะเขาทำพระโรงงานเขาก็ยิงไปตามสายต่างๆตามตลาดนัดต่างๆเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งละส่วนที่สองก็คือเมื่อมันร่วมมือกับองค์กรหน่วยงานอะไรเนี่ยแล้วก็จัดขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่า แฟรนไชส์เป็น MLM เนี่ยจับพลังตรวจวิทยาศาสตร์เอาคนแบบ คิดว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลทางความคิดเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆหรือแม้กระทั่งเอาไปวัดต่างๆเนี่ยไปแจกไว้ในวัดเนี่ยไปฝังเอาพระที่เป็นหีบๆเนี่ยพระโรงงานของเขาเนี่ยเป็น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ไม่มีความรู้เรื่องของพระเครื่องเนี่ย ก็ไม่สามารถจะหนีวงจรอุบาทนี้ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองสังเกตดูให้ดีๆเลยนะว่า เม็ดเงินทั้งหลายเนี่ยที่เข้าสู่ ตลาดพระเครื่องเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจาก คนที่ไม่รู้แต่อยากได้แล้วก็ไปเห็นว่า สื่อ หนังสื่อมวลชนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน YouTube ใน TikTok หรือว่าในไอ้ Facebook เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นพระเก๊พระโรงงานทั้งนั้น แล้ววันนี้เนี่ย ถ้าเราไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าพระเขาไม่ดีพระเขาเก๊พระเขาปลอมอย่างเงี้ย เข้าข่าย ที่เราจะถูกฟ้องหมิ่นประมาท นะฮะเพราะอะไรเพราะพระนั้นอ่ะมันมาจากที่ไหนเราไม่รู้ คนขายพระที่เอาพระมาโชว์มาอะไรเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายแฝงใช่ไหมมีวัตถุประสงค์แฝง ดังนั้นมันจึงเกิดสงครามไง ไอ้สงครามที่ใช้นักกฎหมายใช้กฎหมายปิดปากแล้วก็ฟ้อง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  คนที่ไม่มีเงินสู้คดีเนี่ยก็จะต้องยอมแพ้ไปก็เรียกว่าแพ้สงครามดังนั้นสิ่งที่ผมยอมเป็นขอทานถึงวันนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยเป็นส่วนหนึ่งนะในการรับรู้ถึง สิ่งที่มันไม่ชอบมาพากล อย่างน้อยนะครับ ในอดีตเนี่ยผมเชื่อว่ามีผู้คนจำนวนมากนะครับที่ลงไปทางภาคใต้นะแล้วไปเช่าหา นะครับแล้วที่สำคัญสูญเสียเงินไป แต่ คิดว่าเป็นพระสายอนุรักษ์ ใช่ไหมคือในกลุ่มเขาเนี่ยเขาจะมีการ สร้างอะไร สร้างบรรยากาศของกลุ่มพระเก๊นะให้คนนี้หลงเชื่อเหมือนกับที่กำลังเกิดขึ้นกับอาจารย์โอ๊ตนะครับเอา คือถ้าเพื่อนๆดูดีๆว่าไอเหรียญลงยาต่างๆเนี่ย มันก็คล้ายกับกรณีที่เกิดขึ้นอยู่กับในเหรียญของหลวงปู่ทิมนะครับเอาละวันนี้ ฝนลงแล้วโอ้โหอันตรายแล้วผมต้องขอตัวไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพี่โชคชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ บุญกุศลใดที่เคยสร้างสมมาผมก็ขออุทิศให้กับดวงวิญญาณของภรรยาพี่ด้วยนะครับอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลวทันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทั้งหลายมีความสุขความเจริญด้วยกันทั้งสิ้นนะครับสาธุ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่บริจาคเงิน 10,000 บาทเพื่อสู้คดีรับเหรียญสุริยภูมิจักรวาลของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีพร้อมอุปกรณ์ครบชุดขอบคุณสำหรับการสนับสนุนสวัสดีครับ